สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะฮะ ซ่อมลำโพง SKG นะครับลูกค้าบอกว่าไม่ดังเลยนะเนี่ย เปิดก็ไม่ดังจริงๆนั่นแหละนะครับลำโพงขาดหรือเปล่าครับหรือขยายพังฮะ เนี่ยเปิดแล้วมันไม่มีเสียงหรอก ไม่ออกเลยนะครับเงียบเลยปกติก็จะต้องมีเสียงตอบรับต้อนรับอะไรมันก็ไม่มีนะ นะฮะ เล่นได้นะครับแต่เงียบเงียบเลยนะครับ นี่เลย เปิดเครื่องออกมา มองดูไม่ชัดเห็นซีตัวนี้ทำไมมันสูงจัง พอมาดูตรงนี้โอ้โห ซีแตกเลย ซีแตกแบบนี้ส่งผลถึงอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับโอ้ยซีแตกเลยนะ หากภาคขยายพังยุ่งเลยนะครับไอซีขยายไปอยู่ตรงนี้ ยุ่งคืออะไรก็คือผมจะไม่สามารถหาอะไรได้ในทันเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ในที่นี้ก็คงจะต้องไปดูว่าถ้าเกิดว่าซีแตกมันมันมันฟิวขาดไหม มันจะมี R ฟิวอยู่ด้านล่างของกาวนี้ด้วยนะใช่ไหม นั่นแหละนะครับ แล้วจะมีไฟไปเลี้ยงในส่วนของ ไอ ซี ขยายหรือไม่นะครับเพื่อนๆไฟในส่วนของแบตเตอรี่เต็มอยู่นะ ไม่แน่ใจสิว่าเต็มนะแต่ว่ามันก็มีไฟเปิดได้เนี่ยนะ ทีนี้ดูคร่าวๆหน่อยนะครับเพื่อนๆไฟไปเลี้ยงภาคขยายหรือไม่อย่างไรนะครับ เราจับกาวไปเส้นหนึ่งเนาะ ต้องจิ้มก่อนนะครับ จับกาวแล้วนะฮะสีดำมิเตอร์ลงกาวกาวตัวนี้ก็คือมาจากแบตเตอรี่นะครับ ผมจะดูไฟเลี้ยง power amp นะฮะ ตรง ตรงมันมันจะมีฟิวส์อะนะครับอ่ะจิ้มเข้าไปตรงฟิวส์นะครับ ก่อนเข้าฟิวส์นะครับสิบสองโวลต์นะฮะ ผ่านฟิวส์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ฟิวส์ขาดนะครับเวลานี้ฟิวส์ขาดนะเพื่อน ฟิวส์ขาดนะครับ แล้วทีนี้มันเป็นฟิวส์ขาดนะครับ เนี่ยมันจะมีฟิวส์อยู่เนี่ยมันจะเป็น R ฟิวส์นะครับเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ด้านล่างของกาวเดี๋ยวแกะดูนะฮะเดี๋ยวแกะออกมาก่อนนะครับ เอากาวออกนะครับเห็นฟิวส์นะฮะตัวนี้นะ อ๋อ ทีนี้นะครับลองวัดดูค่าความต้านทานนะครับ เดี๋ยวจับกาวไปเส้น มาดูค่าความต้านทานนะครับ ปิดเครื่องอยู่นะครับ วัดค่าความต้านทานนะครับ ทีนี้มิเตอร์ลอง ลองเช็คดูนะครับ ตรงกาว อ่า มิเตอร์ถูกติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ กาวลงได้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ มาวัดตรง ตรงฟิวส์นะครับ ตรงที่หลังฟิวส์มานะครับ ตรงนี้นะ ดูค่าความต้านทานฮะ อ๋อ เหลืออยู่ห้าโอห์มนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นห้าโอห์ม ถ้าต่อไฟเข้าแล้วควันเลยนะเนี่ย ห้าโอห์มนะครับ อ่ะ เรามาดูว่ามันจะควันหรือไม่นะครับ เอ่อ จะใช้มิเตอร์ในการต่อตรงฟิวส์นะครับ ก็ถอดสายมิเตอร์ไปที่ ยี่สิบ แอมป์นี้เลยนะครับ มันจะเป็นการต่อตรงฟิวส์นะฮะ เราจะมาดูควันกันนะ มันจะควันขึ้นไหมนะครับ ตั้งตัวนี้มาที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ มาดูว่าจะควันหรือไม่นะครับ เปิดไฟนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ไฟเข้านะครับ ทีนี้ต่อ ต่อเลยนะครับ ถ้าได้ดังเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ควันขึ้นนะครับ มาดูควันกัน ควันจะขึ้นที่ภาคขยายหรือจะขึ้นที่ไหนอย่างไรนะครับ มาดูเลยนะครับ ในการต่อฟิวส์ตรงเข้าไปนะครับ มิเตอร์ภายในจะเป็นการวัดแอมป์นะครับ โอ้ มีประกายไฟไม่ได้นะฮะ ห้าโอห์มนะครับ ค่าความต้านทานที่ ห้า โอห์มนะครับ วัดเห็นจุดนี้ เอามาดูควัน ควันจะขึ้นตรงไหนนะ ควันขึ้นตรงไหนก็ตรงนั้นเสียนะฮะ ไม่เห็นอะ อันนี้ไงควัน ควันขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ มีควันนะครับ มีควันขึ้นเหม็นไหม้นะครับ แถวนี้นะฮะ อืม เบื้องต้นนะครับ เห็นกาวตัวนี้ละลายนะ มันเกิดความร้อนสูงตรงนี้นะครับ มาจากเนี่ยครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ อุปกรณ์ตัวนี้คือ มอสเฟต นะครับ ตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวนี้ออกแล้วต่อฟิวเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ออกนะครับ เอาออกนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ ถอดออกแล้วนะ เอาทีนี้มาดูว่าเครื่องดังไหมนะลองดูนะครับ ดังหรือไม่
A U X mode.
นี่เสียงดังนะครับ เอาแล้วเสียงมันดังได้ยังไง ก็คือในส่วนของ R field ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ขาดอย่างถาวรนะนะครับ ไม่ขาดอย่างถาวร ก็เนื่องจากว่าฟิวส์ตัวนี้เนี่ย มันขาดแบบมีค่าความต้านทานอยู่นะ ดังนะเนี่ย ดูนะครับ ดังนะ ดู
U S B driver mode.
ดังนะครับ แต่ดังแบบนี้อ่ะ นะครับ เอามาดูว่า ไฟจะผ่าน R ฟิวตัวนี้เท่าไหร่ ก่อนเข้าฟิวสิบสองนะครับ หลังฟิว ได้เก้านะ อ่ะทีนี้นะครับเร่งขึ้นไฟมันจะตกนะ เห็นไหมครับอ่ะทีนี้จะทำการต่อตรงฟิวต่อตรงนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย เสียงจะต้องไม่ขาดหายนะ
เอาเด้อขอโทษเด้อนั่นมองน้องญาติมานั้นใช่ยัน
โอเคนะครับ วงจรขยายภาคขยายใช้งานได้นะครับ ในส่วนนี้อุปกรณ์ที่ถอดออกนี่มันเขาคือเฟด นะครับ เฟดตัวนี้ช็อตอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดำเนินการดู พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ถ้า พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่มี มันจะส่งผลถึงตัวนี้ด้วยนะ เอาไปดูว่ามี พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือไม่นะครับ เพื่อนๆครับ ตรงนี้นะครับ ไอ ซี สร้างสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ทะลุแล้วนะ แตกแล้วก็ทะลุแล้วนะครับ วงจรนี้เขาอยู่ในชุดของวงจร ดี ซี Converter นะครับเพื่อน ทีนี้ผมไม่มีแน่นอนนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ แต่ในทางแก้ไขเนี่ยผมมีชุดวงจร ดี ซี Converter นะครับ ซึ่งจะมาใส่แทนในตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดำเนินการก่อนที่จะใส่วงจร ดี ซี Converter เดี๋ยวเปลี่ยน C นะครับ แล้วก็เอา ไอ ซี ออกนะ ถอดออกแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เป็นแบบนี้นะครับ ถอด ไอ ซี ทำหน้าที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกนะครับ ถอด มอสเฟต ออกนะครับ ก็มีเสียงดังได้นะครับ อ่ะทีนี้ก็วางแผนเข้าสู่กระบวนการการดัดแปลงนะครับ เข้าสู่กระบวนการการดัดแปลงต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าการดัดแปลงจะเป็นยังไง กระดาษทดไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะครับนะ เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่ามันจะต้องเป็นยังไงแบบไหนอย่างไรนะครับนะ มันต้องเอาลงก่อนนะนี่นะเดี๋ยวเอาตู้ลงไปหน่อยนึง มันบ่ว่าง อ่ามาดูหน่อยนั้นเพื่อนอ่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยทำไมต้องมีวงจรนี้แล้วทำไมไม่มีวงจร ที่ถอดออกเนี่ยทำไมยังดังอยู่นะครับอ่ะมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปดูที่ ไอ ซี ขยายเสียงตัวนี้นะครับ ไอ ซี ขยายเสียงตัวนี้เขาเป็น ไอ ซี Class D นะครับ ไอ ซี Class D เนาะ นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ เป็น ไอ ซี ขยายเสียง Class D ที่สำคัญก็คือ ไอ ซี ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถรับแรงดันไฟได้ นะครับ ก็ สมมุติว่านะ อันนี้ต้องไปดู Data Sheet ว่าเขา ไอ ซี เบอร์อะไรนะครับแต่ผมก็ไม่ได้แกะดูนะครับ อย่างสมมุติว่าเขาสามารถรับได้ตั้งแต่ เก้า โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งบางรุ่น มันก็มีแรงดันที่ รับได้มากกว่านี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ กำลังขยายกำลังวัตต์ของเขาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไฟเลี้ยงนะครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับไฟเลี้ยง เลี้ยง เก้า โวลต์ กำลังขับออกระดับหนึ่ง สิบ โวลต์ก็เพิ่มขึ้น สิบสอง โวลต์ก็ขับเพิ่มขึ้น วัตต์เพิ่มขึ้น แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ เพิ่มขึ้นเต็มที่ของเขานะครับ มันเป็นแบบนั้น ทีนี้นะครับ เรื่องราวที่จะต้องมีวงจร ดี ซี Converter นี้เนี่ย ก็คือในเครื่องมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ อยู่ลูกหนึ่ง แบตเตอรี่ตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อนๆ ก็ป้อนเข้าไปที่วงจรขยายเลยเนี่ย นะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะมันถึงจะดังแรงขึ้น ต้องมีวงจรเพิ่มไฟนะครับ วงจรเพิ่มไฟก็คือชุดวงจร converter นะครับ ที่เสียหายอยู่นั่นนะครับ เพื่อที่จะให้มีการยกระดับแรงดันไฟ จาก สิบสอง นะครับ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ ให้เป็นแรงดันที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสี่ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่วงจรที่ ไอ ซี ตัวนี้รับได้นั่นเองนะครับ เราจะได้กำลังไฟ ที่เพิ่มขึ้นและกำลังวัตต์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เลยต้องมีวงจร ดี ซี Converter หากไม่มีนะครับ หากไม่มี ดี ซี Converter เพิ่มไฟนะครับ ก็นี่ไงครับ อ่า ไฟก็เข้ามานะครับ เข้าสู่วงจรภาคขยายเลย มันก็ดังได้นะครับ หากมีวงจร ดี ซี Converter เข้าไปแล้วยกระดับแรงดันไฟที่สูงขึ้นนะครับ ไปจนถึงจุดที่ ไอ ซี รับได้ นะครับ ตรงนี้รับได้สูงสุดก็จะมีกำลังวัตต์ ที่เต็มเปี่ยมนั่นเองนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ การดัดแปลงต่อไปครับ